คำว่าออนบาชิระนั้นก็แปลว่าเสาหลักอันทรงเกียรตินั่นเอง ไฮไลท์สำคัญของงานซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเทศกาลที่ได้กลายมาเป็นจุดสนใจจากคนทั่วโลกก็คือการที่เหล่าชายผู้กล้าวิ่งกระโดดขึ้นไปนั่งบนท่อนซุงในขณะที่ท่อนซุงขนาดใหญ่นั้นไหลลงมาจากเนินเขาสูงชันก่อนที่ท่อนซุงยักษ์จะถูกเคลื่อนย้ายผ่านแม่น้ำและถนนแคบๆในเมืองไปจนถึงจุดหมายปลายทางที่ศาลเจ้าซูวะตั้งอยู่ในที่สุด แม้ว่าจะต้องเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตและก็มีคนได้รับบาดเจ็บล้มตายไปทุกครั้งที่มีการจัดเทศกาลนี้ แต่ชาวบ้านก็ถือว่านี่คือการพิสูจน์ความกล้าความสามัคคีและความศรัทธาของชาวเมืองที่มีต่อพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีเพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งลมน้ำ และขอพรให้พืชผลการเกษตรปลอดภัยและอุดมสมบูรณ์